แกงป่าหมูครับ รวนให้หอมก่อน แกงแบบบ้านๆครับ เนี่ยใส่มะเขือ ใบยี่หร่า รวนหมูกับพริกแกงให้หอมก่อนนะครับ มาตรงนี้เลยครับ ใกล้ๆเลยครับ ตากล้อง รวนให้หอม รวนให้หอมเลยครับ อ่ะ ต่อตรงนี้เลย แกงแบบบ้านๆนะครับ ไม่ต้องเอาความสวยงาม คือว่าเอากินให้อิ่มแบบบ้านๆ ไม่ต้องโลกสวยนะครับเพื่อนๆ เราทำแบบลูกทุ่ง ลูกทุ่ง ลูกทุ่งไม่ลูกทุ่งก็ดูครับ ครัวช่างติดูนะครับ นู่นนาข้าวกำลังเขียวขจีเลยครับ นี่ ครัวข้างครัว ดูเราทำแบบลูกทุ่ง ลูกทุ่งนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาน้ำเติมหน่อยตรงนี้ ไปแล้ว อ่ะ นี่ เคี่ยวได้ที่แล้วครับ นี่เอาเครื่องลง นี่มีพริกชี้ฟ้าแดง แล้วก็มีนี่ใบ
มะกรูด
มะกรูด แล้วก็ใบยี่หร่า ใส่ลงไป หอมครับ ไอ้ใบยี่หร่านี่เป็นสมุนไพรแล้วตั้งแต่โบราณโบราณแล้วครับ แกงเนื้อแกงอะไรที่คาวๆอ่ะ ใส่นี่ลงไปก็จะหอมดับกลิ่นไปแปดบ้านเก้าบ้านเลยครับ แกงป่าหมูสามชั้นครับ รสชาติอร่อยอร่อย แกงแบบบ้านๆ ไม่ต้องไปโลกสวยนะครับ อยู่ในครัวห้องแอร์ไม่ต้องครับ เราอยู่กลางทุ่ง เราก็ทำกินได้ครับ เนี่ยครับ ดูครับ ดูหน้าตาครับผม เนี่ยครับ แกงป่าหมูสามชั้นครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่างด้วยนะครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ